วันนี้เราก็ มาเยี่ยมฟาร์มแพะ บังโรเชตครับ นี่ทองหมดแล้วนี่ตัว ได้แรงตัว ในจะเกิดแล้วอ่ะ
นี่กำลังกูมา
นี่ครับผลผลิต ตัวแรกของฟาร์มครับ ฟาร์มแพะบังโรเชต บังโรเชต ตัวนี้ก็แพะบ้าน แพะบ้านกับตัวนี้แพะบ้าน แพะนี่มันจะชอบ กิน กิ่ง ใบแล้วก็ กระถินกระถินอะไรก็เรียก กระถินนรงค์ใช่ไหมกระถินนรงค์ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ต่อเบานี่
ไม่จ่าย
กระถินไรอ่ะ
กระติ้นเยอะ
อ๋อไม่ใช่กระถินนรงค์เนาะ
ไม่จ่ายกระติ้นนารุ่งต้นไม้ กูกับไม้นี่กระติ้นนารุ่ง
อ๋อ โอเค กระถินเฉยๆ
กระติ้น
มันชอบกินนะแถวบ้านเราเขาเรียกต่อเบา
มัน เห็นเที่ยหมันก็ว่ากระติ้น
นี่อาหารของมันก็เป็น
กับเปล่ากับปามหัวหาน
ว่าอาหารสองสามอย่างกับนี่มีต้นกล้วยกันรู้สึกว่า มีกล้วยกันต้นกล้วย นี่ทองนี่ต้องแยกครับ ทอง
อยู่กับต้น
เจ้าข้องควาวนอนควาว <laughs> ตัวนี้เชื้อเพลิงเนี่ย
ตรงนี้
<laughs> อันนี้จะทองมี เป็นพอพันธุ์ครับแต่ว่าอายุมันยังน้อย เดี๋ยวเรามาเลยพอพันธุ์ตัวจริงครับ ตอนนี้ล่าสุดนี่ชั่งกิโลแล้วพอพันธุ์เนี่ย
73
เกือบ100 โล พอพันธุ์ ลูกกัง ไม่ชนเนาะ
ไม่
บักเอก ออกแค่แล้ว
กาวัดไปเอง
<laughs> ออกแค่แล้ว ลืมปิดตู้ อันนี้แคลเซียมครับแคลเซียมหวานสำหรับให้แพะกิน ตัวนี้เป็นพอพันธุ์นะ70-80 กิโลแล้วครับตัวนี้ ใหญ่กับใหญ่ ใหญ่โต ไม่ให้จับเนาะ
ไม่ ว่าปิดตัวทุกวันเจ้าเลย
เพลอแวบเดียวออกจากขอกทันที นี่ แหล่ชัดๆอิดดิ ตองอิดดิ ขอจับหน่อย หรอ ล้อกับตัวนี้ล้อ ไส้พันบอ ใหญ่ <laughs> ใหญ่นัด กลิ่นได้แรง <laughs> ต้องอาบน้ำมังกลิ่นอย่างแรงเลย
มันไม่นะ เด็ด มัน
นี่จุดนี้ เกิดลูกมดก็ไล่ตัวนี่ นี่เด็กแยกกันทองหมดเลยใช่ไหม7
มัน
1 2 3 4 5 6 7
ไหนอันกันติดมันทุ่มบ้านยืนกันนุ่มลุงเลยอันตัวดีแดงกันนุ่มลุงเลยกัน
8เดี๋ยวไม่กี่วันนี้เดี๋ยวก็สมาชิกเพิ่มอีก8ครับ นี่ไม่ติดที่ตัวคอแดงๆตัวขาวๆนี่พุ่งป้องเลย
ติดแล้วเป็นเลย
เออ
ติดแล้วเป็น
ว่า ติดทุกตัวแล้วนี่ซ่านี่
ติดหมดแล้วเลยอันกันรุ่มมึงโนมาแล้วมันรุ่มลัง
เห็นไม่แยกอ่ะ
รุ่มหมดเหล็กไม่ติดมวน
แยกเห็นไม่แยกแยกไม่ได้เหรอ
แยกได้แต่ว่าไม่ได้ ไม่ตีแยกไปไหนเลย
ทำห้อง
เมื่อว่าไอ้มันเกิดไอ้โมนี่เกิดก่อน
<laughs> อืม
พอเกิดแล้วตึงก็ย้ายไปอยู่ไอ้ตัวเกิดไปอยู่กอกเดียวไอ้ตัวเกิดเร็วนู้น ตัวนี้นมจะเต็มเลยไม่นานของดีเลยมันเกิดอาย
ไม่ถึงเวลา
แต่มันไม่ครบ5 เดือนตีเลย
อืม ตัวนู้นใส่เกิดเร็วอ่ะเห็นทองมาเร็วๆไหม
ตัวอันตรงมาเร็วนี่
มา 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 เฉืองครับ เฉือง
ไม่ตกหมด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไป ตามปันต้องปัน
11 12 13 14 15 16 17 18 20นี่ปีหนึ่งมันเกิดประมาณ2 รอบ ถ้าว่าปีเรื่อๆนี่ตกประมาณ ถ้า10แม่ก็20ตัวเพิ่ม
เกิดเวทมั้ง เวทร่องพอมาทำเวทตามเวทตามลำบากโม่เล่แล้ว
ใช่แฟตซองก็ ดูแลยากนิดนะ แฟตซองเพราะว่านุ่มมันไม่พอบางที่
แต่มันอย่างจั่วเลยมันอย่างตัวอะไรกันที
แต่ว่าได้แฟตซองถ้าแฟตสามยาก
แต่เวทตามลำบาก เวทตามเวทที่
แต่ว่า เพราะว่าอายุมันดีๆอายุมัน มากขึ้นสักนิดมันจะมีแฟด ที่โกนะ
นี่ถ้าเราร่างนี้นานแต่เวทมั้ง
สวยตัวแดงกัน จุ่มพอพันธุ์จัดๆครับพอพันธุ์
นี่อะไรล่ะ
นี่อาบน้ำเนาะอาบ นี่ถ้าอาบน้ำ อยู่ล่อเลยมัน
มัน
<laughs> นี่ไม่ได้อาบน้ำ ฝนตกแรงนะว่าอาบไม่ได้
ต้องอัปเดตดีๆ แต่ไม่เลงไอ้ก้าสักเดือน ไม่เลี้ยงเลย นี่จะเลงไอ้ก้าสักเดือนแต่คุณโบเลย เอาโบเลงไหนนะ
มาทำคลิปนกเขานี่ครับแต่ว่า นัวนกอยู่ตรงนู้นครับแฟนมันไม่มีนกป่าเลยขี้ขาน อันน่ะ นกฝึกครับ ตัวนี้ชื่อว่าตัวนี้นกฝึกชื่อว่าชายชลครับ มีชื่อแล้วตัวนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มาฝึกนกแต่ว่ามาได้คลิป แผล <laughs> โอเคครับ